ขึ้นบนเลยแม่จับหูถุงปากถุงแค่ไว้ ขึ้นบนอีกรอบหนึ่ง เราจะเริ่ม ทำการปลูกแบบว่าวิธีการตั้งแท่น แล้วก็ปลูกตะกร้านะครับ การตั้งแท่นปลูกตะกร้าเนี่ยในทุเรียนก็คือเตรียมดินนะครับหาดินที่มีความร่วนซุยอย่างเงี้ยฮะจับแล้วมันร่วนอย่างเงี้ย ร่วนมืออย่างเงี้ยเอามาผสมกับวัสดุอะไรก็ได้ที่โปร่งน้ำ
ใบไม้
ใบไม้
ดินก้ามปู
ดินก้ามปูหรือว่าไอ้มะพร้าวสับหรืออีกอันหนึ่งก็หินเลยใช้หินเสร็จไปเลยนะครับได้หมด นะครับเสร็จแล้วพอขึ้นมาเป็นเนินขนาดนี้เรามั่นใจแล้วว่าตลอดชีวิตมันอ่ะจะไม่ รากจะไม่จมอยู่ในน้ำ
ไม่ซุด
ไม่ซุดรากจะไม่จมอยู่ในน้ำเราก็จะตั้งเอาต้นนี้ขึ้นตั้งครับ ตั้งต้น ตั้งกลางเนินเลยครับตั้งตรงกลาง นั่นแหละครับตั้งกลางเนินไว้กดลงนิดนึง หมุนนิดนึง นะครับ นั่นแหละครับ พอต้นมันตั้งอยู่กลางเนินแล้วเราก็หาพวกไม้เนี่ยครับท่อนๆอย่างเงี้ยไปค้ำตะเข่งไว้ไม่ให้ตะเข่งมันลง ตัดก็ได้หรือว่าจิ้มไปก็ได้ครับ ค้ำให้เข่งมันพลิกแค่นั้น นั่นครับไม้เป็นท่อนๆ
คือทุเรียนต้นนี้ได้จากการที่เราไป
ทำแล้วครับทำเรียบร้อยแล้ว
ทำเมื่อกี้ที่บอกว่า
ทำตะกร้า
ไปปลูกไว้ในตะกร้าใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือน
ใช่เราจะไม่เน้นรดน้ำเข้าไปกลางตะเข่งแล้วทีเนี้ย
แล้วก็ยกมาปลูก
เราจะเน้นรดน้ำออกข้างแล้ว
บนโคก
ทีนี้ คุณแม่กับคุณพี่เขาก็จะแกะไอ้มะพร้าวสับใส่ข้าง
ครับ
เอาหญ้าใส่ก่อนแม่เอาหญ้าใส่ก่อน ค้ำไปทางนู้นค้ำไปทางนู้นเนี่ยมันพลิกไปทางนู้น ตรงนู้นมันเป็นห้วย
เสียบตรงนี้
ค้ำทางนู้น นั่น
เสียบให้ลง เอาทับตะเข่ง
อย่าให้กิ่งทุเรียนหัก นั่นแหละครับแล้วก็หญ้าใส่พอหญ้าใส่ทีนี้มะพร้าวใส่ตาม คือทำยังไงก็ได้ครับให้รอบข้างมันโป่งแล้วชื้นนะครับ รอบข้างเขาจะโป่งแล้วชื้น
ลากแบบลาก
แหมนั่งโคตรสบายเลยคนเจ้าของสวนไม่ยอมปลูก
มีลูกมือได้ไงนั่งยิ้ม
แต่ต้องอธิบายต้องนั่งคอยอธิบายเขาฟังก็คือ ทีเนี้ยพอเรากบหญ้าไปหนึ่งรอบแล้วล่ะ
นี่ ใบไม้ก่อน
เราก็ใส่มะพร้าวสับเลย
ใบพืชสด
ใส่มะพร้าวสับเลย
ทีนี้ก็ลง
ที่นี่ คือมันหาง่ายเราก็ซื้อมากระสอบละ40 บาทเราก็ใส่อะไรที่มันถูกที่สุด เราไม่จำเป็นครับจะต้องไปใส่อะไรที่มันวินิสมาลาถ้าคุณมีหินคุณใส่หินถ้าคุณมีไอ้มะพร้าวสับคุณใส่มะพร้าวสับถ้าคุณมีเศษกิ่งไม้เศษหญ้าที่คุณ ตัดมาคุณก็ใส่แค่นั้นให้พี่แกมาเทรอบ มันก็จะดึงความชื้นนี่ฮะ
อืม
มันก็จะล่อความชื้นออกมาทำให้รากข้างๆใหญ่
ที่รอบๆนี้อันนี้ก็
เราไม่เน้นให้รากมันลงไปข้างล่างนี้อยู่แล้วเราเน้นให้รากมันแพร่ออกมาด้านข้างเพราะฉะนั้นเราจะกบทุกปี
เออ
ปีหน้าเราก็จะกบเพิ่มขึ้นมาตรงนี้สมมติปีนี้จบเนินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะปีหน้าเราก็จะมากบโปะตรงนี้
อืม
ตรงจุดตรงศูนย์กลางเนี่ยเราไม่สามารถเอาดินทับได้แล้วตลอดชีวิตของเขา
ครับ
นะครับ คนที่ปลูกทุเรียนพลาดก็คือ
รอบๆนี้ ลากไป
เอาทุเรียนเอาปุ๋ยเอายานะครับไปโปะตรงโคนนั้น
ไปเรื่อยๆ
ทุเรียนก็จะป่วยไม่สบาย หัวใจของการปลูกทุเรียนมีอย่างเดียวครับเปิดโคนเขาถ้าเปิดโคนเขาเขาก็ได้กินอากาศเขาก็แข็งแรง ทีนี้บินไปก้ามปู แล้วก็จะเป็นหญ้าอีกรอบหนึ่ง จะเป็นหินก็ได้นะครับเป็นเศษหญ้าเศษใบไม้อย่างนี้ก็ได้เศษอะไรก็ได้ครับ คือสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือการระบายน้ำ
อืม
ยิ่งถ้าการระบายน้ำเขาดีความชื้นดีรากเขาก็ยิ่งออกมาข้างได้เร็ว
เออ
เขาก็จะพัฒนาตัวเองได้เร็วโรยรอบเหมือนเดิมพี่นั่นครับ เหมือนตรงนี้เหมือนเป็นการสร้างความชื้นให้เขาผลักรากออกมาด้านนอกนะครับ
อืม
ตัวเนื้อดินจริงๆเองเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับกับการปลูกมันจะจำเป็นตอนท้ายเท่านั้นเองที่ให้ธาตุอาหารก็คือขุดเนื้อดินเนี่ยโปะขึ้นไปข้างหน้า
ขึ้นไปนู่นเดี๋ยวล่นลงล่าง เทก่อน เทเงี้ยเดี๋ยวแม่ช่วยโรยเทตรงไหนก็ได้เออ
นี่ให้พี่เขาเทรอบให้ดู
อ๋อ
นั่นแหละครับเทสูงเลยเทขึ้นมาชิดเก่งเลยพี่
เออ
อันนี้เป็นดินอะไรนะครับ
อันนี้ก้ามปูครับ
ตามปู
ดินก้ามปูครับ
ก้ามปูเปียก
ตาม
แต่ว่าจริงๆต้องเป็นก้ามปูดินนะครับอันนี้
ตามปูผสมดิน
มันเปียกไปหน่อยพี่ก็เลยนะ
ก้ามปูผสมดิน
แม่เกลี่ยกระจายให้หมด
โรยทับขุยมะพร้าวลงไป
ใช่แล้วทีเนี้ยในขุยมะพร้าวมันก็จะมีอาหารแหละ
ค่ะ
อาหารสำหรับทุเรียนที่เหมาะสมที่สุดคือฮิวมัสฮิวมัสก็คือเศษใบไม้ผุ คำว่าฮิวมัส ก็คือแค่เศษใบไม้ผุธรรมดา ไม่ต้องไปหาอาหารที่วินิสมาหลามากกว่านั้นให้มันนะครับเพราะว่าทุเรียนที่แพงที่สุดอย่างทุเรียนนนท์มันก็ใช้แค่เศษใบท้องหลางเศษขี้เลน ถ้าเกิดเราไปใส่ปุ๋ยเคมีเนื้อทุเรียนก็จะยาก
เคล็ดลับก็คือทำโคกไม่ให้มีน้ำขัง
เคล็ดลับคือยกโคกไม่ให้มีน้ำขัง
ทีเนี้ยเราเพิ่มหญ้าแล้วรอบเนี้ยหญ้าก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ดินนี้ไม่พัง สองคือมันจะเข้าไปทำให้รากมีออกซิเจน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งลูก เดี๋ยวแม่จะต้องเอาหญ้าอีกที
เนี่ยเกี่ยวหญ้ารอบนี้จะเป็นรอบเกี่ยวหญ้าเนี่ยครับเอาตอหญ้าเอาอะไรหญ้านี่ขึ้นไปอีกรอบ ไม่ต้องไปกลัวเลยครับเรื่องหญ้าเนี่ย เพราะว่าปลูกทุเรียนเนี่ยถ้าอยู่กับงูไม่ได้ก็อย่าไปปลูกมันเลย
รู้ไหม แม่ก็อยู่กันนาน ใส่ข้างโป๊ะโป๊ะ
มั่นใจได้เลยว่านี่เป็นวิชาการจริงๆครับเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ได้ผ่านการทดลองผมทดลองมาหมดแล้ว เนี่ยครับปูหญ้ารอบนี้ เพื่อไม่ให้ดินที่ถมอีกรอบหนึ่งอะทรุด เดี๋ยวพี่เขาจะต้องถมสูงละ พอหลังจากนี้นี่คือทำฐานก่อนเดี๋ยวพอแกทำสูงอีกรอบหนึ่งก็จะพอดีเลย แต่แนะนำถ้าเกิดใครดินแบบชะล้างพังทลายเร็ว แนะนำด้วยหินนะครับ จะดีกว่า แต่ผมไม่ใช้หินเนื่องจากว่าผมชอบทุเรียนที่มันขึ้นดินเหนียว มันเนื้อมันจะดีกว่า
แล้วอันนี้ก็คือปุ๋ยพืชสด อันที่เรากำลังฟันอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ที่กำลังฟันปุ๋ยพืชสดครับ
ใช่มันเหมือนเป็นปุ๋ยพืชสด
หญ้า
กระดุม
แล้วก็เหมือนเป็น
ทองป่ะก็เรียกต้นกระดุมทองไหม
ใช่ครับต้นกระดุมนี่แหละครับ
ต้นกระดุมครับ
ที่นี่เห็นไหมครับจะเลี้ยงไว้ไม่สนใจว่ามันรกยังไง
มันกันหญ้าได้ด้วย
กันหญ้าอย่างอื่นได้แล้วก็ให้ความชื้นนะครับพอเดินเข้ามา4 ทุ่มที่นี่จะมีน้ำค้างแล้ว เนี่ยครับเราก็กบ ทีนี้พี่ก็จะยกไอ้กระสอบนู้นขึ้นมาแล้วครับกระสอบใบก้ามปู
อืม
เอ้ยไม่ใช่กระสอบไอ้
การปลูก
ไม่ใช่กระสอบไอ้นี่
มะพร้าว
คุยมะพร้าวไปไหนแล้ว
ไปเอาขุยมะพร้าวมาอีกถุงลูก ไอ้หนู เอาขุยมะพร้าวตรงนู้นมาอีกถุง
คุยมะพร้าวก่อนครับ คุยมะพร้าวก่อนพี่
ใหญ่ฮะจ้ะถุงใหญ่ที่
ถุงใหญ่พี่ เอามาโรยสูงเลยพี่โรยกันพังเลยเนี่ยโรยขึ้นไปสูงเลย
มาเถอะ มาทางนี้เยอะๆหน่อย
โรยเกือบชิดตะแคงเลยพี่แม่ช่วยเขาหน่อยดิ
จ้ะ
ช่วยเขาเวียงตรงนั้นนะ
แม่วางไว้เดี๋ยวแม่ซัดให้ทีเดียว
แม่รวบขึ้นไปเนี่ย ความซุดเนี่ยพี่มันสำคัญยิ่งถ้าเราปลูกแล้วมันซุดมากเท่าไหร่ เขาจมอยู่ในน้ำเท่าไหร่เขาก็ยิ่งป่วยเขาก็ยิ่งไม่ขึ้น ถ้าเขาลอย
ทีนี้
แล้วเขาขยายออกข้างได้เขาจะไวมาก กับคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เขามีหินแบบจันทบุรีระยองนะมันอีกเรื่องครับถ้าที่เนี่ยมันเป็นดินเหนียวดินเหนียวถึงดินร่วนเนี่ยก็คือเทคนิคนี้เท่านั้นครับ ลุงพรต้องทำคลิปแล้วลุงพรก็เขียนไว้ข้างๆด้วย เหมาะกับคนปลูกดินเหนียวหรือดินร่วน
อืมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดคนที่เขาปลูกดินทรายเขาขุดได้
ไอ้หนูโรย
อืม
แล้วก็ถมด้วยดินก็จบแล้ว
แต่ถ้าเกิด เป็นคนพื้นเนี่ยพื้น ภาคกลางเนี่ยครับต้องปลูกแบบนี้อย่างเดียว
กองไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็มาตรงนี้ลูกมันนะ
ปลูกที่มีโคกครับ
เออ
ขึ้นบนเลยแม่จับหูถูกปากถุงแค่ไว้ ขึ้นบนอีกรอบหนึ่ง
นั่นแหละเดี๋ยวแม่ซัดเองเดี๋ยวแม่ซัดเองเอามาเลย
กองไว้ให้สูงนะ
มันเปียก
พี่ก็เหนื่อยตาย
เปียกมันหนัก
ไม่ใช่มันเปียกแล้วมันหนัก
นะ
ตรงนี้ลูก
เปียกนี้ก็จะได้ข้อดีหน่อยก็คือเขาจะเป็นเม็ดดี
จะยึด
เขาจะมียึดเขาจะยึดเกาะได้ดีกว่า
เกาะได้ดี
เขาจะมีเนื้อดินเยอะกว่า ใช่ครับอย่างนั้นละฮะ กระถางจะเอียงเอิงไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราปักไม้ให้ต้นตรงได้ ทีนี้เราเอาดินจริงโรยแล้วครับ เดี๋ยวแม่เขาจะจัดให้ คือความที่มันสุ่มๆอย่างเงี้ย ความที่มันไม่เป็นระเบียบอย่างเงี้ย ดีกว่าการที่มันเป็นระเบียบ เหมือนกับว่าถ้าเราเกิดเขาในปริมาณที่มันเท่าๆกันเนี่ย ประสิทธิภาพการระบายน้ำมันจะต่ำ แต่ถ้าเราแบบทำอย่างเงี้ย สุ่มเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย การระบายน้ำมันจะสูงกว่า แล้วการซุดการอะไรจะน้อยกว่า ทีนี้แม่จะใส่ดินจริงแล้วครับนี่ ใส่ดินจริง
ดินจริงนี่รอบสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับรอบสุดท้ายใส่ไปเพื่อให้โคกมันไม่พังเท่านั้นเองฮะช่วยยึดเกาะช่วยเพิ่มแร่ธาตุให้ต้นไม้ นี่ครับเขาก็จะขุดใส่ไปเรื่อยๆ
จนรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่ประมาณ2บุ้งกี่ก็พอแล้วครับ
อืม
นี่เพิ่งได้บุ้งกี่เดียวเดี๋ยวใส่ให้แกใหม่ แม่แซะไปแล้วดินเหนียวตรงเท้าแม่นะครับ แต่ว่าบางทีก็ต้องใช้เพราะว่าเราทำก้าพันธุ์ ต้องกันแมลงกันอะไรไว้
ลื้อเลย
อืม
เราไม่ได้ใช้สารเคมี
อืม
ให้รากเขาทำงาน เดี๋ยวแม่เขาจะเปิดน้ำมาลดให้ดูว่าลดแบบไหน เวลาปลูกลงแหละ ก็จะไม่เน้นตะกร้าแหละ เน้นออกชายต้น เดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำให้ เดี๋ยวให้แม่แกอธิบาย นี่ครับเราลดตรงนี้ให้ชื้นไว้ พวกนี้ก็จะเก็บกับความชื้นได้นานพวกมะพร้าวสับ ถ้าเป็นหินก็จะเก็บได้ไม่นาน
กัน
อันนี้ใส่อะไรคุณแม่
ไตรโคเดอร์มากันเชื้อรา
ไซโคโดมากันเชื้อรา
ค่ะ ค่ะ
ไตรโคเดอร์มาปลูกไว้กับปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ใส่รอบๆต้นนะ
จ้ะ
ใช่ครับใส่รอบๆต้น
ประมาณก็
แล้วก็รดน้ำให้มันเข้าซึมเข้าไปเลย
ประมาณ 1กำมือ
ให้จุลินทรีย์เขาซึมเข้าไปเลยคราวนี้เขาก็
จ้ะ
อืม
จะไม่ป่วยไม่ไข้แต่ทีเนี้ยต้องระวังยอดไว้ถ้าทุเรียนมียอดอย่างเงี้ยแม่เด็ดยอดออก นั่นแหละครับยอดกลางนะเด็ดออกกลาง
เราต้องเด็ดยอดตรงนี้นะคะ
ให้กิ่งข้างเขาใหญ่
เพื่อ ให้กิ่งข้างใหญ่แล้วก็หันไปทางทิศตะวันออกตะวันตกได้
เขาจะสร้างทรงพุ่มได้เร็ว
คือเขาจะหันหา
เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาทางนี้เองฮะต้นที่งงอย่างนั้นมันจะวิ่งมาหาแดดตรงนี้
แสงอะค่ะ วิ่งหาแสงค่ะ
เพราะแดดตะวันออกมันจะต้นไม้จะรับอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่าไปดูในตำราเยอะครับไอ้หันตะวันออกตะวันตกเพราะต้นไม้โดยลักษณะนิสัย
อย่างที่ <laughs> อย่างที่เขาบอกว่าตะวันออกตะวันตก
ค่ะ
ต้นไม้ยังไงก็ต้องไปตะวันออก
เขาต้องเช้าก็ไปแดดเช้าพอบ่ายเขาก็จะมาหาแสงทางบ่าย
แล้วเขาจะมาหลบแดดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่สำคัญคือต้องเด็ดยอดใช่ไหม
ค่ะ
เด็ดให้เขาสร้างทรงพุ่ม
มันถึงจะ ให้เขาสร้างทรงพุ่มใหม่
ค่ะ
ใช่
แตกใหม่
กิ่งข้างจะได้โตไว
เนี่ยเอาท้องหลางปากอย่างนี้อย่างก็ขึ้น ต้องเอาออก
อืม
เนี่ยมารดน้ำแต่ชายต้นอย่างเงี้ยอย่าให้แม่เขารดให้ดู
อย่าง อย่างทั่วไปคนทั่วไปต้องหันหน้าใบไปทิศตะวันออกตะวันตก
ไม่มีครับไม่มี
ไม่จำเป็นค่ะ
เยี่ยวอะ
เพราะ
ดู
อืม
ว่าเรา
ต้นไม้อ้าวดูต้นไม้เนี่ยง้อต้นเนี่ยไม่ได้ปลูกหันหน้าทางทิศตะวันออกแล้วทำไมใบไปทางทิศตะวันออก
อ่า
เพราะแดดเช้า
ทำไมอ่ะ เพราะ
แดด
อืม
ยังไงต้นไม้ก็ต้องหาแดดเช้า
บ่าย
นี่คือลักษณะทางฟิสิกอลเขาอยู่แล้วครับ
อืม ครับ ก็ได้ความรู้อีกอันหนึ่งจากคุณเอนะว่าไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
หันทิศตะวันออกตะวันตกทุเรียนต้นไม้มันปรับตัวของมันเอง
ค่ะ ต้องให้เป็นธรรมชาติของเขาเราอย่าไปฝืนธรรมชาติ
อืม
มันสำคัญที่ระบบรากครับต้นไม้ถ้าระบบรากคุณไม่ได้ยังไงมันก็ไม่โต
แค่นั้นแหละ อย่างแค่นี้เราก็ปล่อยได้แล้วค่ะ
ต้นไม้จะป่วยจะไข้อยู่ที่ระบบรากเท่านั้นครับ
เราก็ไม่ต้องสนใจ คือรดน้ำเช้าประมาณสัก10 นาทีพอ
ถ้าเทียบกับคนรากก็คือหัวใจของต้นไม้
รดสักอาทิตย์หนึ่งทีนี้ก็เว้นวันรดนะคะ ไม่ต้องรดทุกวันเพราะว่ารากจะป่วย รากป่วยก็คือรากแฉะเกินไป
เนี่ยมารดต้นนี้ให้ลุงพรดู
แล้วเกิดเชื้อราที่รากค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้จบแล้วค่ะ
อ๋อครับครับ
เนี่ยมารดให้ต้นนี้ให้
ค่ะ
คุณแม่ครับตอนนี้ปลูกทุเรียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
คุณแม่ช่วยสรุปให้ฟังหน่อยครับว่าวิธีปลูกแบบเนี้ยเขาเรียกว่าวิธีปลูกแบบใดอย่างไรครับเนี่ย
อ๋อวิธีปลูกแบบนี้นะคะคือเขาเรียกวิธีการขึ้นโคกค่ะ
ให้มันระบายน้ำใช่ไหมครับ
จะระบายน้ำได้ดีแล้ว
หลักการเนี่ย
พอคุณเอาขึ้นมาตั้งโคก1 เมตรแล้วคุณก็ ผสม ใบไม้หินดินขุยมะพร้าวดินก้ามปู แล้วก็ทุกอย่าง ก็โปะไปที่ตรงนี้ให้ได้ครึ่งตะกร้านะคะ
อืมอืม
ครึ่งตะกร้าแล้วก็ กันทรุดนะคะ
อืม
พอกันทรุดปุ๊บคุณก็กดให้อยู่ระดับที่แบบว่าน้ำไม่ขัง
อืม
มันจะได้เกิดรากไม่เน่า
คือไม่ให้มีแอ่งตรงกลาง
ราก จ้ะ
ตรงรอบเข่ง
จ้ะรอบเข่ง
รอบตะกร้าเนี่ย
จะทำเป็นเนิน
ครับ
แล้วก็ อันนี้คือนักวิชาการสอนมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็คุณก็ขุดเอาดินหน้าบ้านคุณหรือคุณดินที่ไหนที่คุณว่าไม่มีสารเคมีที่คุณฉีดยาอะไรเงี้ย
อืม
มาทำกันทรุด หน้าดินข้างบน
อ๋อ
ประมาณ3 บุ้งกี่คือวางไว้ กันทรุด
การซุด
ค่ะแล้วคุณก็รดน้ำ
รดน้ำ
รดน้ำนี่ก็คือรด ประมาณ10 นาทีพอ
อืม
ไม่ต้องสปริงเกอร์นะคะ รดน้ำก่อนรดคือ ทำทรงพุ่มให้ตึงให้ดูดีไม่ให้ทรุดไม่ให้เบี้ยวไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วคุณก็ ทำทรงพุ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยคุณก็เทสดูแล้วก็เอาดินวางให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าจบ
อืม
ดินก็คือดินหน้าบ้านเรา ดินที่ดินของเรามันจะมีลักษณะเค็มจืดเปรี้ยวหวานอะไรมันก็ดินของเราห้ามไปซื้อดินที่เขาขายเพราะดินขายแร่ธาตุเขาปรุงแต่งพอหมดการปรุงแต่ง ไอ้ทุเรียนก็ไม่มีอาหารกินแต่ว่าดินเรานี่เราสามารถเอาดินของเรามาเสริมได้อีก
เราถมข้างอย่างเดียว
นะคะ
ไปเสริมเข้าโคน
ถม แล้วระดับก็คือถมออกข้างอย่างเดียวคือตอนนี้เราแต่งรากแก้วทิ้งแล้ว เราต้องการให้รากออกข้างค่ะให้โตไว อันนี้ก็คือทรงพุ่มแน่นหนาดีแล้วอะไรแล้วก็อายุก็ประมาณสัก2 ปีก็คุณก็จะได้ทานลูกแล้วค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่กบพวกพันธุ์กาลเกตเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เบาที่สุดแล้วค่ะ
ครับ อันนี้คือพันธุ์กาลเกต
ค่ะ
เป็นทุเรียนเบา
ค่ะ
อืม
อาจารย์จะคัดพันธุ์พื้นเมืองต่างๆมาสะสมไว้ในสวนเรา
อืม
ต่อไปอาจารย์ก็จะใช้การทาบกิ่งแล้วค่ะ
ครับ
ทาบกิ่งให้ ประชาชนหรือผู้ชมได้ชิมรสชาติ
อืม
ที่ว่าทุเรียนอันดับหนึ่งเป็นยังไงทุเรียนที่ ทั่วๆไปที่เขานิยมกันเป็นยังไงก็คืออันนี้แหละค่ะ
อืม
อาจารย์จะคัดทุกพันธุ์ในบ้านเรามี17สายพันธุ์ค่ะ
อืม ที่บ้านที่เนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งแม่ก็ทำ
ครับ
งานวิจัยพร้อมกับอาจารย์ไปด้วยว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง
อ่า อันนี้คือแม่ของอาจารย์เอเจ้าสำนักทุเรียนไม่ตาย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากครับขอบคุณคุณผู้ชมและใครมีสงสัยติดต่อได้ยังไงครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ท่านใดที่สนใจหรือว่า นิยมชม อยากจะปลูกทุเรียนไว้ให้ลูกให้หลานได้รับประทานหรือว่าช่วยภาวะโลกไม่ร้อนของเราเนี่ยแม่จะรณรงค์มากคือบ้านเราตอนเนี้ยแต่พอเที่ยงวันไปแล้วรู้สึกว่าอากาศมันจะร้อนมาก เราก็อยากให้บ้านเราร่มเย็นตลอดเราก็ต้องทำสวนบ้านของเราเอง บ้านจะมีที่เล็กที่น้อยก็ปลูกสัก5 ต้น 10 ต้นก็ได้แต่คุณ ก็มาศึกษาถ้าสนใจก็โทรหาแม่ แม่จะแนะนำให้ ว่าปลูกให้ลูกหลานได้ชิมหรือความภูมิใจของเรานะคะ แค่นี้แหละค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ลืมโทรศัพท์บอกเบอร์
ค่ะก็ขอลืมไปก็จะบอกเบอร์นะคะ 064 989 5945 ค่ะ คุณแม่แม่จาแม่อาจารย์เอค่ะ
อาจารย์เอบรรยายนะเพราะว่าเสียงอยู่ที่อาจารย์เอ
ได้ ตอนนี้แม่เขาก็จะ
เปิดเรียบร้อยเยอะเปิด
เตรียมดินให้เป็นเนิน
ขั้นแรกก็เตรียมดินนะคะ
คุยขึ้นไปให้เป็นเนินนะ
การ
เครื่องร้อนฉี
ผสมโคกทำโคกเตรียมดิน
เดี๋ยวได้นะ
แล้วเตรียมดินก็อย่างมากก็ใส่พวกมะพร้าวสับใส่หินลงไปในดินครับแต่ว่าดินเนี่ยเราจะเป็นดินเก่ามาก ดินที่เราถมโคกมานานแล้ว
เดี๋ยวค่อยยกนะ
เนี่ยครับจะมีความร่วน
เดี๋ยวให้อาจารย์เอพูดก่อนเดี๋ยวค่อยยก
ที่เนี่ยมันจะคล้ายดินเหนียว
เดี๋ยวแม่ช่วย
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ตัดหญ้าแล้วกองเป็นกองตัดหญ้าแล้วกองเป็นกอง
เดี๋ยวเอางี้ อาจารย์เอครับเริ่มแรกอาจารย์เอช่วยอธิบายว่าไอเนี้ยคืออะไรวิธีอะไรเราจะทำอะไร
วิธีอันนี้ก็คือวิธี
เดี๋ยวผมนับก่อน
ทำโคก
เอาตะกร้าขึ้นไปตั้งแท่นครับ
หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสามไอ้นี้ตรงนี้ก็เรียกว่าวิธีการปลูกแบบไหนยังไงครับ
อันนี้ปลูกแบบว่าปลูกตะกร้าตั้งแท่นปลูกตะกร้า
อืม
ขายปลูกตะเข่งสมัยโบราณ
ครับ
คุณขออ่านอย่างเนี้ย
เอาอ่านแล้วเริ่มเลยสวัสดีครับก่อนเลย
โอเคเอา1 2 3
เจอแล้วครับ
อันนี้เราจะ